ครับมื้อนี้ก็
หมานำกัน
มา
หมานหมานค่ะ
กินเนื้อย่างอยู่วัดอ่าอยู่บ้านแม่น้อยเนาะครับเนาะอยู่บ้านบะยาวมื้อนี้
พระอาจารย์
ก็แม่เทพเพิ่นก็มาร่วมนำกันเนาะ มื้อนี้ก็สังสรรค์กันเนาะครับมื้อนี้ เนื้อย่างเนาะครับผู้ใด อยากเนื้อย่างก็มากินนำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อ พระ อาจารย์
มื้อนี้มาเล่นมายามเนาะครับเนาะมาเล่นมายาม บ้านบะยาวนั่นล่ะครับ มายามแม่เทพเพิ่นเนาะเพิ่นก็
ยิ้มให้กล้องแน่ ยิ้มให้กล้องอยู่ ยิ้มให้กล้องก่อน
เจ้าคุณยิ้มเสือกองแฮวเลย
แซ่บบ่เนาะครับเนื้อย่าง
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ
นี่อาจารย์ข้างดานเรียกมาเรียกแม่
เอ่ออาจารย์ด้านแม็กมาเลี้ยงติ
จานดานนี้
มื้อนี้ก็มาก็ว่าสิมาขอตัวโชคลาภนำแม่เทพนำอีกเนาะมื้อนี้เนาะก็เที่ยได้ตัวเด็ดเนาะ
จ้า
ได้บ่เนาะครับงวดนี้
อ่ะได้เก้าเจ็ดแล้วค่ะ
เก้าเจ็ดบ่งวดนี้
จ้า
ครับ ได้หางเดียวตัวนี้บ่ครับ
แมน
อืมเก้าเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับเด้อท่านผู้ชมเก้าเจ็ดงวดนี้
แล้วกลุ่มละสามคน
เอาปัง บุญ
ฟันทื่อฟันที่ค่ะ
อย่าลืมเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะแม่เทพมื้อนี้เพิ่นก็ มาหาเพิ่นแต่ละงวดเห็นกันแต่ละเทื่อเนาะก็บ่พลาดเนาะก็ได้ ตัวโชคลาภนำเพิ่นอยู่ตลอด มื้อนี้ก็สังสรรค์กันเนาะมื้อนี้โชคหมาน
จ้าสมพรเด้อ
ก็เลยได้สังสรรค์กันมื้อนี้
จ้า
บุญหลายที่ได้มาหากันเนาะครับเนาะฝนตกคักๆฝนตกฟ้าลงคักๆก็ยังได้มาหากันอยู่
แต่ฝนบ่ตกก็เลยสิบ่ได้หยุดดอกค่ะ
ลงจากด้านเมฆมาว่ามันสิมาบ่ได้เนาะครับฝนตกแห้ง เข้าสามหมอแห้งๆครับ
ทางกันยากสวัสดี
ทางก็มีน้ำแล่นตัดทางวานสิข้ามน้ำบ่ได้
การเมฆแห้งตกดีเนาะ
ฝนแห้งเต้
ตกแห้งแห้งวานที่เป็นโศกเพียงแอวคือว่าวานที่รถมาบ่ได้ จบเกียร์แล่นต่ำน้ำมาเลยได้อยู่ วานที่บ่ได้มา ครับมื้อนี้ก็มา
มันก็เอาเนื้อปลาให้มันกิน
ที่บ้านบะเหย้าเนาะครับเนาะ บ้านแม่น้อยมื้อนี้ก็ มาขอตัวโชคลาภเนาะ ได้เก้าเจ็ดที่ครับบางหัน
จ้า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
ซื้อเก้าเจ็ดจะได้บอกค่ะ ซื้อเก้าเจ็ด
เรานั่งยิ้มให้ข่อยจ้าเราสิให้หยังแล้วเรานั่ง ราชการองค์ที่เก่าก็ยิ้ม
เก้าศูนย์
อืมเขาก็เลยว่าเก่าเจ็ดก็บอกจากพญานาคก็เลยว่าสั่น เก่าเจ็ดก็บอก
ครับแม่เทพเพิ่นเห็นฝันเห็นเนาะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตีเป็นเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะ ครับช่วงนี้ก็คือมาบ้านบะเหย้าเนาะครับเนาะ ก็คือ มาสังสรรค์กินเนื้อย่างกันอยู่บ้านแม่ หน่วยเนาะ อยู่บ้านแม่เทพแม่เทพก็มาคือกันครับมื้อนี้ ก็ได้ได้ตัวโชคลาภนำเพิ่นเนาะ ได้ตัวโชคลาภเพิ่นก็ให้ สองหางเนาะครับสองหางตรงๆก็คือ นี่เนาะครับสองหาง เก้าหกเนาะครับเนาะเก้าหกหกเก้า เพิ่นได้สองหางงวดนี้ ครับมื้อนี้ก็ เพิ่นก็กินเนื้อย่างอยู่ทางในเนาะครับเนาะ พอดีสัมภาษณ์ได้แล้วก็ได้ พาท่านผู้ชมออกมาเบิ่งตัวโชคลาภทางนอกเนาะ เพิ่นก็ได้เก้าหกหกเก้านะครับงวดนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะ มาลุ้นนำกันครับมาลุ้นนำกันงวดนี้ อย่าลืมอย่าพลาดเนาะเพิ่นก็เข้าอยู่เรื่อยมื้อนี้เดี๋ยวมาสังสรรค์กันเรื่องเนื้อเนื้อย่างกันเนาะ เพิ่นก็ขึ้นไปด้านเมฆตลอดเนาะครับ แม่เทพเนาะ เพิ่นก็ไปอยู่น้ำต้นโพใหญ่ไปขอตัวโชคลาภอยู่ทั้งน้ำปู พญานาคอยู่ต้นโพใหญ่เพิ่นก็ไปเอาอยู่เรื่อยตัวโชคลาภเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาสังสรรค์กันอยู่บ้านบ้านเพิ่นไปแล้วอยู่บ้านบ้านเหย้า ครับมื้อนี้มานะกับอาจารย์เนาะ งวดนี้เพิ่นก็ได้ได้อีกเนาะครับเพิ่นได้อีก ได้ก็ได้ เก้าหกกับหกเก้าเนาะครับท่านผู้ชม หกเก้าเก้าหก เก้าหกหกเก้าเนาะครับท่านผู้ชม มาลุ้นนำกันวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะ มื้อนี้ก็ได้สองหางจากแม่เทพ อยู่บ้านบะเหย้าเนาะครับเนาะ แม่เทพบ้านบะเหย้า เพราะว่ามื้อนี้ก็สังสรรค์กันอยู่ในบ้านนี่แหละ <coughs> ครับ ฝนก็รินไปปล่อยนะครับช่วงนี้ฝนก็รินไปปล่อย ครับเดี๋ยวไปทางสามหมอกับฝนแห้งเนาะครับแหลนเอ็นอยู่ทางฝนเนาะ ตัวอยู่บ้านเพิ่นบ่แห้งเนาะครับบ่แห้งคืออยู่สามหมอหมอกับดานเมก ดานเมกลงมากับวานติลงมาบ่ได้เนาะ พอดีออกที่แรกก็งดแล้วแล้วกับวานติบ่มีฝนมาอีก พอดีออกจากวัดฝนก็แห้ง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 ตลอดครับจนมาฮอดสามหมอ พอดีมาฮอดสามหมอก็ตกบ่ขาดเนาะครับ ช่วงแล่นเข้ามาบ้านบะเหย้านี่เพิ่นเพิ่นบ่มีฝนเนาะครับเนาะ
เช่นอร่อยเช่นอร่อย
แต่ว่าก็เป็นลิ่นๆไปปล่อยมาอยู่หั้งบ่แห้งเนาะ
เห็นมันเอาไปกองทิมอยู่เฮือนวะ ลำมัน กองไว้คือบอลง่ายๆมันเลยวัด
ครับ ก็มาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ มายามแม่เทพเนาะครับเนาะได้มาสังสรรค์กันกินเนื้อย่างกันอยู่ในเฮียนเนาะ เมื่อนี้ก็เพิ่นก็เลยให้อีกงวดนี้เนาะ งวดนี้ก็คือหกเก้าเก้าหกนาะครับ
ตายแล้วนี่แล้วนะ
งวดนี้เนาะ ช่วงระยะนี้ก็ปั้นดอกบัวเนาะครับอยู่พระพุทธเจ้าน้อย อยู่พระพุทธเจ้าน้อยอยู่บ้าน ด่านเมกอยู่วัดป่าด่านเมกเนาะครับเนาะ ปั้นพระพุทธเจ้าน้อย ก็เก็บรายละเอียดของดอกบัวเนาะครับช่วงนี้ เก็บรายละเอียดของดอกบัวก็ อีกบ่ดนก็คงสิแล้วเนาะครับเนาะ เฮ็ดแล้วนี่ก็สิได้ปั้นไก่ต่อเนาะไก่สองโตว ปั้นไก่แล้วก็สิได้ย้ายไปพู้นบ้าน ดงสมบูรณ์อำเภอท่าคันโทเนาะ บ้านนาตาเต่าก็ว่าได้เนาะบ้านดงสมบูรณ์ อำเภอท่าคันโท เพราะว่า เขาคิ้วกันไว้แต่ดนแล้วเนาะก็สิได้ย้ายพุ่นอีกกันแล้ว จากไก่แล้วเนาะ แล้วจากไก่อยู่เทิงด่านเมกแล้ว ขณะนี้ก็มากินเนื้อย่างกันอยู่พี่ละ อยู่บ้านบะเหย้าพี่ละอยู่บ้านแม่แม่น้อยครับ บ้านแม่เทพพี่ละ ก็เลยได้มาสังสรรค์กันอยู่พี่เนาะ ก็อีกจักหน่อยก็ดีกลับแล้วครับ กลับไปปั้นดอกบัวเก็บรายละเอียดของดอกบัวให้แล้วเนาะ ติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อขอให้ท่านผู้ชมถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะบ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะ ส่งสังวาลงานปั้นฝากให้เด้อครับเด้อ ถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์เนาะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนบ่ได้พลาดในคลิปต่อไปถ้าหากถูกใจ งานปั้นก็มาติดต่อครับเบอร์โทรก็ศูนย์หก สองเจ็ดสองหกเก้าสองศูนย์หกนะครับเบอร์โทร ถ้าหากถูกใจเนาะ ถ้าหากอยากได้ไปปั้นก็มาติดต่อได้ครับสวัสดีครับ